วันนี้ค่ะมาร่วมยินดีใช่ไหมคะสมิติเวชเด็ก
ครับ
โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชเปิดวันแรก
ใช่
<laughs> ใช่ครับ
พี่อาร์มก่อนเลยค่ะ
เป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วจะบอกว่ามาร่วมยินดีไม่ได้ครับเพราะว่ามาใช้บริการไปแล้วครับ
อ๋อ
คือ จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะอุ้มเจ้าจิ๋วเวลามาแต่ว่าพอดีไข้ขึ้นครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็เลยเป็นลูกค้าครับพาจิ๋วเนี่ยมาใช้บริการก็มาตรวจเพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดหลายประเภทมันเยอะมากเลยนะครับทั้ง RSV ไข้หวัดใหญ่และมีตัวใหม่ด้วย
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยเมื่อวานมาจับเจ้าจิ๋วสวอปไปครับแล้วก็เป็นเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ใช้บริการแล้วกันนะครับแต่โชคดีคือเป็นไข้ธรรมดาไม่ได้เป็นไข้ที่อันตรายอะไรแต่วันนี้พอดีอาจจะมาเจอคนเยอะก็เลยอาจจะไม่ได้พามา
ใช่ค่ะ ใช่จริง
ทำให้เราอุ่นใจแค่ไหนบ้างคะกับการใช้บริการของสมิติเวชเอง
ต้องเรียกว่าประทับใจมากเพราะว่าจริงๆเราเป็นผู้ใช้บริการตั้งแต่ยังไม่มีลูกด้วยซ้ำค่ะตั้งแต่มาฝังเข็มมาตรวจเรื่องแบบพันธุกรรมเรื่องแบบว่าเราสามารถมีลูกได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยกับสมิติเวชตั้งแต่แรกๆเลยแล้วจนคลอดก็คลอดที่สมิติเวชเหมือนกันแล้วพอลูกไม่สบายหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือ ที่สมิติเวช
อยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะว่าคนมั่นใจที่นี่ได้ยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วอาจจะด้วยความที่หลายๆคนทราบกันว่าสมิติเวชเนี่ยเขามีชื่อเรื่องของการรักษาพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็คุณหมอแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นระดับอาจารย์หมอใช่ไหมครับเราก็เลยอุ่นใจสบายใจตรงนี้ว่าเวลาที่เรามาเนี่ยหนึ่งก็คือเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในหลายๆด้านคือยุคเนี่ยบางทีการที่เรามาหาหมอเนี่ยครับ อาการของเราเองเนี่ยคนบางคนก็จะ search ในเน็ต
อืม
หาก่อนเลยอุ๊ยฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้แล้วมาหาคุณหมอซึ่งบางทีอาการเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราเข้าใจ
อืม
การที่จะรู้ได้ว่าเราป่วยเป็นอะไรจริงๆเนี่ยควรจะต้องมาพบแพทย์นะครับคืออย่าไปเชื่อคุณหมอ Google แต่เพียงอย่างเดียวครับอย่างเช่นบางคนบอกว่ามีอาการคล้ายๆกับกรดไหลย้อน
อืม
แต่พอมาตรวจเนี่ยจะเป็นอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจได้คือทั้งหมดเหล่านี้มันคือสิ่งที่ผมเองกับฝนเองเนี่ย ให้ความสำคัญครับเพราะว่าอย่างไม่ใช่แค่เราสองคนอย่างคุณพ่อเองก็มาตรวจเรื่องของหัวใจที่นี่เหมือนกันก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเป็น อีกสถานที่นึงที่เราสำคัญแล้วก็ต้องเลือกหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็เลยเรียกว่าประทับใจในสมิติเวชมากๆเพราะว่านอกจากที่โรงพยาบาลเขาจะสะอาดปลอดภัยหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้วอะค่ะคุณหมอก็คือให้คำแนะนำที่ดีบุคลากรที่พยาบาลจำได้คือตอนมาคลอดนี่คือเขาดูแลดีมากทุกอย่างจนเราแบบเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ครับ
มาทุกครั้งประทับใจ
ครับผม
ถามอัปเดตอาการ น้องเป็นไงบ้างแล้วตอนที่ไม่สบาย
อ๋อ ก็จริงๆดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไข้ประมาณสัก
ดีแล้วค่ะ 38.5
38 38.5ครับก็เลย วิตกไง
ใช่ไม่
คุณแม่วิตกไง
คือพอลูกเป็นไข้วันแรกเราก็จะโอเคให้กินยาลดไข้กินยาลดน้ำมูกใช่ไหมคะแต่พอเริ่มผ่านไปหนึ่งคืนแล้วอีกวันหนึ่งก็ยังไม่ดีขึ้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าต้องมาหาหมอแล้วเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าลูกเป็นอะไรเพราะช่วงนี้มีทั้งไข้หวัดใหญ่ RSV คือในเด็กมันเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพามาตรวจแต่ว่าพอ
ครับ
swab แล้ว
อืม
ไม่เป็นอะไรที่แบบอันตรายก็คือเป็นไข้หวัดจากเชื้อไวรัสปกติก็เลยกลับ
ในฐานะคุณพ่อคุณแม่เองกังวลแค่ไหนเพราะว่าทุกวันนี้โรคภัยมันเยอะเหลือเกินกับเด็กเองก็แบบอันตราย
โห เยอะจริง
เยอะมาก
คือมันไม่ใช่แค่ไวรัสที่อาจจะไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันเล่นด้วยกันรุ่นพี่รุ่นน้องครับตอนนี้สังเกตผมว่า รอบๆตัวเราอะยุงลายเยอะมากเลยนะ ตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันครับ ขณะเดียวกันที่เมื่อกี้บอกว่าทำไมเลือกเป็นที่นี่ใช่ไหมฮะส่วนหนึ่งของผมกับฝนเองเนี่ย ใกล้บ้าน
อืม
ใช่ไหมครับแต่แน่นอนว่าผมว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เลือกเฉพาะโรงพยาบาลใกล้บ้าน
ค่ะ
อาจจะเดินทางมาในโรงพยาบาลที่เรามั่นใจและก็เชื่อใจครับผม
แต่ถึงแม้ว่าเราจะกังวลเรื่องโรคภัยของลูกมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราก็ยังเลี้ยงลูกแบบให้เขาไปเจอธรรมชาติคืออยากให้เขาเจอผู้คนเจอธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะโชคดีว่าเกิดมาในช่วงที่แบบว่าโควิดมันซาซาแล้วเราก็เลยอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตที่มันแบบไปเจอข้างนอกจริงๆเราก็ระวังแต่ว่าระวังในส่วนหนึ่งไม่ถึงขนาดว่าห้ามเขาจับนู่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ตั้งแต่มาน้องเวลาป่วยแบบหนักๆบ้างไหมอะครับ
สองครั้งเนาะก็คือ admit ที่สมิติเวชหมดเลยค่ะครั้งแรกก็คือเป็นโนโรไวรัสก็คือท้องเสียกับอาเจียน
ครับ
ครั้งที่สองก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ ก็คือสองครั้งตั้งแต่ เขาเกิดมา
ใช่ครับหนักๆก็มี2ครั้งครับคือจริงๆแล้วตอนเมื่อปีใหม่อ่ะ
อืม
มาเขาน์ดาวน์ที่นี่ครับ
อยู่นี่เลยค่ะ
แล้วก็ตึกเนี่ยมันยังไม่เปิด ก็ยังบอกลูกอยู่เลยว่าลูกจ้านอกจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งผ่านแล้ว
ค่ะ อืม
นี่ตึกใหม่ก็กำลังสร้างอยู่ด้วย แต่เราก็นิดนึงนะเป็นในๆนะว่าไม่ต้องมาบ่อยนะลูกหมายถึงว่าอย่าป่วยบ่อย
แสดงว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีใช่ไหมที่น้องก็สุขภาพแข็งแรงแหละ
ใช่ถือว่าเขาเป็นเด็กแข็งแรงมากนะคะคือเราเลี้ยงเวลามาค่ะเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายแล้วก็แข็งแรงที่เขาไม่สบายเนี่ยคือถ้าตามที่คุณตาคุณยายบอกหรือคนโบราณบอกก็คือเขาจะยืดตัว
อืม ครับ อ่า
ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยได้ยินกันหรือเปล่าแต่หมายถึงเวลาเด็กท้องเสียตอนช่วงที่แบบ10 เดือนตอนอายุ10
อ่า
เดือนคือหมายผู้ใหญ่ก็บอกเขาจะยืดตัวแต่ว่าเราอะด้วยความที่เราเป็นพ่อแม่สมัยนี้เนาะเวลาลูกไม่สบายหรือท้องเสียอาเจียนเราก็พามาหาหมอหมอก็ตรวจเชื้ออะไรเงี้ยก็เจอว่าเป็นโนโรไวรัสซึ่งตอนนี้มันก็ระบาดในเด็กเหมือนกัน
อ่า อ่า
อยากกินกันอยาก
เป็นความเชื่อใช่ไหมที่บอกว่าถ้าไม่สบายปุ๊บเด็กจะถึงเวลายืดตัวและตัว
ใช่ผู้ใหญ่จะพูดอย่างนี้กันนะคะว่าจริงๆแล้วที่เขาท้องเสียคือเขาจะยืดตัวซึ่งหลังจากนั้นก็จริงเพราะว่าลูกอ่ะไม่อ้วนขึ้นแล้วออกแนวสูง
เออ
อ๋อ
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะก็สูง
มันกินอิ่มมันก็ยังพุงป่องอยู่นะ
ก็มีพุง
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้าง
พัฒนาการน้องตอนนี้ผมว่า ดีเลยครับคือไม่กล้าพูดเยอะกลัวเดี๋ยวว่าเอ้ยป่วยลูกตัวเองหรือเปล่า
อ่า
คือก็ล่าสุดอย่างตอนนี้ประมาณขวบกับอีกใกล้จะ5 เดือนแล้ว
ค่ะ
ก็สักประมาณตอนขวบ3 เดือนเนี่ยผมกลับบ้านไปก็เวลาเราดื่มน้ำขวดพลาสติกที่บ้านก็จะพยายามแยกขวดขยะใช่ไหมครับเราก็จะบีบพอบีบเสร็จปุ๊บเราจะยื่นให้ลูกตอนที่ลูกมาหาแล้วก็สวัสดีครับเขาก็จะรับไปแล้วบอกเขาว่าเอาไปใส่ให้หน่อยแล้วเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมลูกเราเดินไปใส่ใน
ค่ะ
ถังที่ต้องเปิดฝาแล้วหย่อนลงไปเฉพาะขวดพลาสติก เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันรู้จักการรีไซเคิลแล้วเหรอ
คือเขาเห็นเราทำ
อ่า
เขาตอนนี้เป็นช่วงพฤติกรรมเลียนแบบเขาเห็นว่าเราทำอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะทำตามส่วนของฝนเห็นพัฒนาการของลูกคืออันหนึ่งคือที่แบบรู้สึกแบบประทับใจมากเพราะเราเลี้ยงลูกกับน้องหมาใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็เป็นชิวาวาตัวเล็กแหละแต่ว่าเราจะมีกั้นบริเวณให้ลูกว่าเขาจะไม่ไปตรงบันไดไม่ไปตรงพื้นที่ที่มันอันตรายอะค่ะพอดีผมก็ได้ยินเสียงลูกเขย่าไอ้ตรงรั้วที่มันแบบกั้นบริเวณแล้วผมก็หันไปดูว่าทำไมลูกเขย่านานจังปรากฏว่ามีพี่หมายืนรออยู่ข้างนอกเขาก็เลยจะเปิดประตูให้พี่หมาเข้ามาในบ้าน แต่เขายังเปิดไม่ได้เพราะมันเป็นประตูกั้นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเขาอยู่ด้วยกันเขารู้จักว่าจะต้องเปิดประตูให้เขาเข้าบ้านเลย
เดี๋ยวคราวหน้าจะใช้คลุกข้าวหมาละ
กับการที่เราเลี้ยงลูกกับน้องหมาแบบเนี้ยค่ะเราแบบว่าให้ความมั่นใจกับความปลอดภัยของลูกยังไงบ้าง
อืม
อาจจะด้วยความที่ผมเองก็โตมากับการที่โตมากับน้องหมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วน้องหมาบ้านเราคือเป็นตัวเล็กๆก็คือเป็นชิวาว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยความที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่แรกเขาก็จะไม่กลัวสัตว์ด้วยแล้วก็จะมีเรียกว่ามีการแบ่งปันจิตใจที่เมตตาอะไรเงี้ยค่ะแล้วโชคดีมากคือลูกเราอ่ะตอนแรก ครอบครัวเราก็จะมีกังวลบ้างว่าเอ๊ะจะแพ้ขนจะอะไรอย่างเงี้ยไหมแต่ปรากฏว่าเขาไม่แพ้เลยแล้วก็เป็นเด็กที่แข็งแรงมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า
ก็คืออยู่ด้วยกันได้ไม่มี
เกิดที่ต้องบอกก่อนเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยก็พอมีหมาปุ๊บเอาแน่นอนละที่นอนเปลี่ยนใหม่แล้วไปอยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดูกันว่าคือเด็กที่เกิดขึ้นมามีภูมิแพ้กับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่หมา บางคนก็อาจจะมีการตั้งว่าเอ๊ะแมวล่ะแมวขนมันบางกว่าเล็กกว่าเข้าปอดได้อันเนี้ยผมว่าต้องดูแล้วแต่เคสไปแล้วแต่ครอบครัวไปคือไม่อยากให้มันกลายเป็นเรื่องว่า
ดูเป็นกรณีไป ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าพอเราไม่สนับสนุนแล้วเราก็ฝืนทำแล้วมันกลายเป็นว่า เวลาต้องฝากคุณตาคุณยายอากงเลี้ยงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามีปัญหากันได้อยากให้ค่อยๆคุยกันมากกว่า
แล้วแต่ครอบครัวค่ะแต่ว่าครอบครัวเราโชคดีที่ผู้ใหญ่ที่บ้านเข้าใจว่าไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันได้แล้วก็เขาก็จะมีภูมิแล้วก็แข็งแรงของเขา
อืม อ่า
แสดงว่าการมีหมาทำให้มีมุมอ่อนโยนของน้องออกมาด้วย
ครับ
มากเลยค่ะ
อ่อนโยนไหมตอนนี้ก็ยังมีบ้างที่อาจจะหยิบของเล่นไปขว้างให้ที่หมา
อ๋อเหรอ
อาจ
คือเขาอยากเล่นแต่เขายังเล่นไม่เป็นเพียงแต่ว่าเขาจะมีรู้จักแบ่งปันเช่นเวลาเขาทานอาหารเขาก็จะมีเห็นที่หมามารอก็จะมีแบบแอบหย่อนไปให้อะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าปกติการเป็นลูกคนเดียวอาจจะไม่รู้จักการแบบ
อ่า อ่า
แบ่งใครหรืออะไรแบบเนี้ยแต่พอมีพี่หมา
อ่า งั้นมีสองคนไหมล่ะจะได้รู้จักกัน
นี่สะกิดแล้วนะนี่สะกิดแล้วนะฝนนี่สะกิดแล้วนะ
ไม่เอาแล้วค่ะ มีคนเดียวพอแล้วค่ะ
ตลอดคือพี่ฝนคือปิดเลย
เคยบอกพี่อาร์มด้วยซ้ำว่าพี่อาร์มไปทำหมันไหมคือแบบฝนน่าแบบว่ารู้สึก
นั่นบอกใช่ไหมไม่ใช่ไล่นะ
เออ
เราออกแนวแบบอยากเชียร์ให้ไปทำแต่ว่าคือเนื่องจากเรายังมีลูกคนเดียวก็คงยังมีโอกาสที่จะความคิดอาจจะเปลี่ยนได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวคนเองอ่ะก็ต้องดูอายุด้วยเหมือนกันว่าถ้าเราเกินเลข4ไปแล้ว
ครับ อ่า
เราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องคิดหลายๆอย่าง
เกิดเลขสี่ก็แก่ไงแต่ว่ายังแก่ไม่มาก
อ่า
ยังดูดีอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาร์มล่ะแบบน้ำฝนอยากให้ทำหมันเราคิดยังไงคะ
ดูพี่อาร์มดูแบบ
อ๋อผมจริงๆแล้วผมโตมาแบบผมมี3คนพี่น้องครับแล้วก็อยู่กับบ้านแบบญาติเยอะๆอากงอาหยีคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยเราจะชินกับคนเยอะๆเราก็พยายามจะใส่หัวในความคิดนี้ให้กับเขาไปเรื่อยๆครับเหมือนกับตอนแรกที่ตอนแรกก่อนแต่งงานเขาจะแบบว่าไม่อยากมีลูก
ค่ะ อ่า
แต่พอแต่งปุ๊บแล้วพอมีความสุขไหม
มีความสุขมาก
อ่า
มากจนแบบว่าต้องไปบอกเพื่อนที่อายุเท่ากันแล้วเขาก็ไม่เคยคิดอยากจะมีลูกว่า
อ่า
เฮ้ยต้องมีจริงๆต้องมีเราไม่อยากจะเชื่อว่านี่มันคือความสุขแบบที่ถ้าเกิดคนไม่ได้เป็นแม่ไม่เข้าใจจริงๆว่าลูกมันน่าหลงมากจริงค่ะ
อืม เราจะเข้าใจถึงความสุขของลูกและความทุกข์ของพ่อและแม่ ที่ต้องรีบทำงานเพราะตอนนี้ค่าเทอม น่ากลัวมากเลยนะ
แต่ว่าเกิดตื้อไปเรื่อยมีโอกาสใช่ไหมคะ
มีโอกาสใจอ่อน
ก็ต้องลองดูครับต้องลองดู
เรียกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบปิดอู่อย่างถาวรค่ะเพียงแต่ว่าถ้าถามตอนนี้ก็ยังไม่อยากมีเพราะว่าอยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดรักเขาแบบอยากรักเขาคนเดียวเพราะว่าผมก็เป็นลูกคนเดียวผมก็เลยรู้ว่าการเป็นลูกคนเดียวมันแบบพ่อแม่รักเราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการมีพี่น้องมันก็ดีเหมือนกัน
อ่า จริงเหรอ
ค่ะ
นะ
พ่อแม่เริ่มรักผมแล้วตอนนี้
อ่า
เออ
อ่า